สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลรังนกพื้นที่ที่ประสบปัญหาเจอกับ วาตภัยพายุพัดบ้านพัง คาดว่าประมาณกี่หมื่นเนี่ย
ก็หลายตังค์อยู่
นายธีรพงษ์เพชรพงษ์นายกอบต.รังนก มาดูที่เกิดเหตุ
หักคอเลยต้นไม้
ไม่ธรรมดาเลยโอ้โห แล้วบ้านชาว
เข้าไป
ตกใจแล้วนะป้าน้อย
เอ่อเบื้องเบื้องต้นนะครับที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยก็ประมาณตกตกเกือบ เจ็ดสิบหลังคาเรือนเบื้องต้นนะครับแต่ว่า ปะปลายอยู่สักประมาณ หกสิบห้าหนักๆจริงประมาณห้าตอนนี้ที่แจ้งมาประมาณห้าหลังคาเรือนนะครับก็ มีลมกันโชกแรงในช่วงเย็นของเมื่อวานประมาณสักหกโมงเย็นนะครับก่อนที่ฝนจะตกหนักนะครับก็ได้รับแจ้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยลมแรงมากแล้วก็แล้วก็ไฟฟ้ามันตัดด้วยเพราะว่าบางจุดเนี่ย เสาไฟฟ้าขาดการไฟฟ้าหรือไฟฟ้าเนี่ยเขาก็
ดับไฟ
มาช่วยดัดไฟบางส่วนแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งไปทางไฟฟ้าอีกทีนะครับเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้อบตเนี่ยจะต้องสี่โมงจะต้องเข้ามาทำงานมาดูแลประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้ายังไงแล้วแต่เนี่ยเราก็จะใช้งบกลางที่องค์การบริหารส่วนตำบลมีเนี่ยนะครับในการช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นครับ
โรงเรียนเป็นไงบ้างครับ
โรงเรียนก็คือ
โรงเรียนอะไร
พัง โรงเรียนนะครับพังหนึ่งหลังก็คือโรงเรียนนันยุ้งนะครับในส่วนของเป็นเป็นแยกไปจากโรงเรียนตำบลรังนกก็มีได้รับความเสียหายอาคารเรียนหนึ่งหลังเนี่ย ลมพัดในประมาณ หลังคาไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่โล่งแจ้งแล้วก็ลมค่อนข้างแรง